สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder ครับสำหรับวันนี้นี่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปสถานที่ที่หนึ่งครับซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีความสำคัญยังไงและน่าสนใจแค่ไหนติดตามผมไปกับ Viewfinder วันนี้ครับ เอาละครับทริปนี้เราเดินทางกันหลายวันครับก็ต้องเอาไปสองกระเป๋าครับเพราะว่าเราต้องไปซึมซับในพื้นที่เพื่อให้เจาะรู้ถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นให้ได้ ไม่ต้องห่วงครับพื้นที่เรามีเยอะไปได้
ต้องบอกว่าทุกวันนี้การติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์นั้นมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณสามารถเลือกใช้ถังแก๊สได้ตามความเหมาะสม จึงไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เก็บสัมภาระ พร้อมลุยไปยังสถานที่ต่างๆ ได้อย่างประหยัดและปลอดภัยตลอดการเดินทางแล้วล่ะครับ
เอาละครับสำหรับจุดแรกที่ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันในวันนี้ครับมีชื่อว่าเขื่อนปราณบุรีครับอยู่ที่อำเภอปราณบุรีที่ผมเดินทางมายังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้นะครับผมต้องการมาศึกษาธรรมชาติเพราะว่าที่นี่นี่นะครับมีธรรมชาติที่หลากหลายมากๆมีชายหาดที่สวยงามมีป่าชายเลนและยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้นักเดินทางอย่างเราได้เข้าไปศึกษาครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีลักษณะพื้นที่แคบยาวติดชายฝั่งทะเลลงไปทางภาคใต้ เขียวขจีไปด้วยป่าเขาสูงใหญ่ และมีความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาติ และที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากให้การเดินทางท่องเที่ยวของเราสนุกมากขึ้นกว่าเดิม ทางเลือกที่ดีและคุ้มค่าที่สุดในสภาวะราคาน้ำมันแพงแบบนี้ก็คือ การติดตั้งระบบแก๊สให้กับรถยนต์ของเรานะครับ เพราะว่านอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้ว เรายังสามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
สุดยอดไปเลยครับแหมการที่เราได้ขับรถนะครับในวันหยุดแบบนี้นี่นะครับสำรวจริมชายฝั่งสำรวจท้องทะเลและเจอจุดไหนที่น่าสนใจก็จอดลงมาสูดกลิ่นไอทะเลแบบนี้นี่นะครับ มันช่างผ่อนคลายจริงๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับหลุดจากเรื่องเครียดๆที่เราเก็บมาจากการทำงานเนี่ยนะครับได้มาผ่อนคลายแบบนี้มันก็สุดยอดจริงๆ ไปเดี๋ยวเล่นดีกว่า ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้เนี่ยนะครับมีชายหาดที่สวยงามรวมไปถึงผืนป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากๆแต่ก็มีผืนป่าผืนหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับที่เคยมีปัญหาระหว่างคนกับสัตว์ในการใช้พื้นที่ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นทั่วโลกครับ เพราะว่าผืนป่าเนี่ยนะครับบางทีก็ถูกถางเพื่อไปทำเป็นพื้นที่การเกษตร แต่สัตว์ป่าเนี่ยไม่รู้ก็เลยลงมาหากินในพื้นที่ของชาวบ้าน เกิดกรณีพิพาทกันขึ้นมา ระหว่างสัตว์กับคน เอ๊ะ จะอยู่ร่วมกันได้ยังไง นั่นก็คือปัญหาของช้างป่ากุยบุรีกับชาวไร่สับปะรดนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปยังพื้นที่นั้นครับ เพื่อสำรวจกันว่าเขาอยู่กันยังไง และปัจจุบันปัญหานี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ไปดูกันครับ
จุดเริ่มต้นของปัญหาขัดแย้งนะครับย้อนไปตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ราคาสับปะรดนั้นเริ่มตกต่ำจนเจ้าของไร่เนี่ยต้องทิ้งร้างจึงทำให้ช้างป่าที่เดินผ่านเข้ามาในพื้นที่ได้เข้าไปกินสับปะรดและก็รู้จักรสชาติความหอมหวานเป็นครั้งแรกและนั่นแหละครับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ช้างป่าออกมาหากินในไร่บ่อยครั้งมากขึ้นในเวลาต่อมาครับ
พื้นที่บริเวณนี้เองครับที่เป็นจุดที่กระทบกระทั่งกันระหว่างคนแล้วก็ช้างป่า เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นไร่สับปะรดเต็มไปหมดนะฮะแต่ด้านนอกเนี่ยที่เป็นทิวภูเขาเนี่ยบริเวณนั้นก็คือจุดที่ช้างป่าอยู่อาศัยกัน เพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาติกุยบุรี แต่นับว่าเป็นความโชคดีของชาวบ้านและก็ช้างป่า เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อไม่ให้ช้างออกมารบกวนพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน และนั่นก็เป็นที่มาของโครงการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูสภาพป่ากุยบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริในปี สองห้าสี่สอง ตามพระราชดำรัสที่ว่า ช้างควรอยู่ในป่า เพียงแต่ต้องทำให้ป่ามีอาหารเพียงพอ การปฏิบัติคือต้องไปสร้างอาหารเป็นแปลงเล็กๆ และกระจาย กรณีที่ช้างป่าออกมาที่ชายป่า ก็ต้องให้ความปลอดภัยกับช้างป่า เอาละครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดีกว่า ว่าปัญหาเหล่านี้ได้แก้ไขไปถึงไหนแล้ว และวันนี้เราจะได้เจอช้างป่าหรือเปล่า ไปกันครับ พังหมดแล้วครับ พังหมดแล้ว
สนับสนุนโดยระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ใหม่ Mitsubishi Mirage Big Camera